ด้านหน้าทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดเลย คันนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับไฟหน้าเป็น Super แอล อี ดี นะครับ แล้วก็โปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ สุด Luxury ออปชั่นจัดเต็มมากนะครับ
Pajero คันนี้
Blind Spot Cruise Control นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ระบบเกียร์ Paddle Shift แล้วก็ที่สำคัญคือเลขไมล์สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับคอนโซลกลางอย่างสวยนะครับ จอนะครับ มีแอร์เป็นออโต้นะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ คอนโซลกลางนี่แบบ สุดพรีเมียม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เพชรยนต์มีของดีของเด็ดมานำเสนอ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะครับคันข้างหลังผมนะครับเป็นรถที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับ เยอะมากๆนะ วันนี้เพชรยนต์เอาเข้ามาแล้วนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ พี พี วี สุดพรีเมียม นะครับเป็น Mitsibushi Pajero นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Premium เลยปี สิบแปดจุดสิบเก้า และไฮไลท์ที่สำคัญนะครับไฮไลท์ที่สำคัญคือเลขไมล์นะ สองหมื่น กิโลนะครับเลขไมล์สองหมื่น กิโลไมล์แท้เลยนะครับรถสวยๆเลยคันนี้เพชรยนต์เสนอขายนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า ได้ออปชั่นแบบทุ่มๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Pajero นะครับผมแนะนำเลยคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูdetail ด้านหน้านะครับสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะผมแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะรถเพิ่งเข้ามานะครับข้างหน้า Pajero เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ ล้ำยุคนะครับแล้วก็ล้ำสมัยมากนะครับกับเม็ดเงินอ่ะแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ได้เซ็นเซอร์หน้ามา ห้า จุดนะครับคุ้มละนะคุ้มมากนะมีเซ็นเซอร์ ห้า จุดนะครับแล้วก็มีตัว Adaptive Cruise Control มาให้อีกสำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าระบบ safety นะครับกับออปชันมีเยอะมาก นะครับแล้วก็ตัวด้านหน้านะครับ อุปกรณ์ของเขาจะตกแต่งเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมซะส่วนใหญ่นะครับเพราะมันให้เพิ่มแบบอารมณ์แบบความหรูนะครับ แล้วก็แบบ ให้มันดูแบบโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยนะครับ เป็นโครเมียมตัดกับสีตัวรถนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้เป็นครอบสีดำด้านนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะครับ รถสวยๆเลย ตัวในเนี้ยมันมี Adaptive เป็นเรดาร์อยู่ข้างในเนาะ แล้วก็กระจังหน้าก็เป็นโครเมียม นะครับ รถคันนี้ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะ เป็นดวงหลักนะครับ แล้วก็มีตัว daytime เนี่ยยาวอย่างนี้เลย นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าก็สูงต่ำออโต้นะครับ โคมก็เป็นโคมเดิมโรงงานนะครับ สีอันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะ เป็นสีบรอนซ์ นะครับ ก็คือตัว Pajero เนี่ยหลักๆเลยมันคือที่คนนิยมใช้นะครับ เพราะว่าหนึ่ง เครื่องยนต์ดี รถสมรรถนะสูง ราคาประหยัด ออปชั่นเยอะนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ และที่สำคัญคือเลขไมล์สองหมื่นสี่พัน กิโล นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะ ด้านข้างของ Pajero คันนี้นะครับ ดูจากชุดกันชนนี้ก่อนเลยแน่สนิท นะครับ ชิดๆกันไปเลยนะครับ ไม่มีเก็บงานนะครับเดิมๆคันนี้นะครับ แล้วก็ได้ตัวล้อแม็กที่เป็น two-tone นะครับแม็กตัวนี้ก็จะเป็นตัวปัดหน้าเงา นะครับ ได้ยางดันลอปนะครับ ยางคันนี้ปี สิบแปด นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แม็กก็เป็นหกรูร้อยนะครับ แล้วก็มีโลโก้มิตซูอยู่ตรงกลาง นะครับ รถเดิมๆ สวยๆ นะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวโช้คอัพเดิมนะ แต่มันจะมีคราบฝุ่นนะ มันเป็นคราบลายฝุ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเราเพิ่งมาเลย เพิ่ง import มาเลยนะครับ เครื่องยังร้อนๆอยู่เลยสำหรับคันนี้ นะครับ ก็ตัวกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะ เหมือนรถ high performance ทั่วไปนะครับ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงปลาย นะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบจับรีบจองไว้ได้เลยนะครับ เรามี staff เยอะแยะเลยนะ คอยต้อนรับนะครับ แล้วคอยตอบทุกคำถาม นะครับ คันนี้ต้องบอกว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ ไมล์เพียง สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ แล้วก็พวกออปชันต่างๆนะครับ ฟิล์มกันสาด rack หลังคาอะไรต่างๆนะครับ เป็นของเดิมติดรถหมด นะครับ ตัวคันนี้ก็มีตัว blind spot มาด้วยนะครับ อยู่ในกระจก นะครับ เป็นตัว blind spot นะครับ มันจะอยู่มุมนี้ นะครับ เป็นการแจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับ ขณะแบบบางทีเรามุมอับสายตาเร่งแซงอะไรอย่างนี้นะครับ คันนี้มือเปิดก็เป็นตัว Smart Keyless นะครับ เป็น keyless ตรงนี้กุญแจก็มีครบสองดอก นะครับ สีเดิมทั้งคันสวยๆเลยนะครับ กับบันไดด้านข้างก็เป็นตัวอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมแบบแข็งนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ พวก scuff plate ตรงนี้เป็น Kevlar นะครับ คือสีช่องฟงช่องไฟรถคันนี้ตรงหมดนะครับ เดิมๆเลยนะ ติดฟิล์มมาเบอร์น่าจะหกสิบ กระจกก็เป็นกระจกเดิมทุกบานนะครับ ส่วนด้านหลังก็ล้อแม็กก็จะเป็นลายเดียวกับด้านหน้านะครับ เป็นตัว two-tone นะครับ เป็นดิสเบรกเช่นกันนะ ตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อเนาะ เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ เป็นระบบ เอ บี เอส อะไรต่างๆนะครับ มีพวก traction control cruise control อะไรให้ครบหมด นะครับ แล้วก็ชุดคัสซีด้านในก็เดิมๆนะครับ ไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับ ตัวรถไม่มีตัดแต่ง นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนสำหรับคันนี้ นะครับ แล้วคือตรงนี้เขาทำมาให้ดูแบบ ดูสปอร์ตนะ เป็นโครเมียมยาวทั้งคันเลยนะ ตั้งแต่บานกระจกบานหน้ามาจนถึงนี่ นะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วย นะ สปอยเลอร์ทรงสปอร์ตนะครับ มันเป็น aerodynamic ของเขานะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่ลงตัว นะครับ หลายท่านก็จะมองว่าตัวนี้ ไฟท้ายเขาเรียกรุ่นไฟท้ายไม้กอล์ฟนะ เพราะตอนคืนอ่ะมันจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะวนอย่างนี้ นะครับ ไฟข้างในเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้กี่จุดอ่ะโหหกจุดเหมือนกันนะ มีหกจุดเลยเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ เพราะว่ารถเราเพิ่งเข้ามาเลยนะ อาจจะมีฝุ่นอาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งตรง นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังหกจุด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุ นะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างนะครับ จากตรงนี้ก่อนเลยเนาะ นะครับ ต่างๆ ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกหุ้มไว้นะครับ แต่ตัวโครงสร้าง body ตัวรถจะอยู่ตรงนี้ นะครับ พวกรอยพับรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นหัวน็อตนะครับ ก็ยังเดิมนะรถไม่มีไขแน่นอนนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดเลย นะครับ รถเราเดิมสนิทนะครับ พวกซีลทางมะพร้าวต่างๆ อยู่ครบเลย นะครับ แล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีถาดยาง นะครับ ถาดยางที่เขาแปะตีนตุ๊กแกไว้เนาะ ตรงนี้มันก็จะเป็นของเดิมนะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้จะคล้ายๆตัว มิว เอ็กซ์ นะครับ ก็เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์สัมภาระต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช้ก็หมุนตรงนี้แล้วก็ยกออกได้เลย นะครับ ตัวเบาะก็พับเก็บได้นะ ตรงนี้เราเปิดไว้ เพราะว่า Mitsubishi จริงๆเนี่ย นั่งได้ทั้งผู้ใหญ่เลยนะ ไม่ไม่จำเป็นต้องนั่งแต่เด็กนะ เพราะว่าตัวเบาะเขาปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจริงๆมันพับลงไประนาบเลยนะครับสำหรับตัว Pajero นะครับ รถสวยๆเนี่ยเบาะเนียนๆสีดำหลังคงหลังคาอะไรก็เดิมๆนะครับ เพราะว่ามันปรับพนักพิงได้นะครับสำหรับตัว Pajero นะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปชมภายในนะครับ ห้องโดยสารตอนสอง นะครับ ว่ารถจะสวยจะเนียนขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ข้างในนะสวยๆ นะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับ ทุกซีท นะครับ เป็นเบาะหนังหมดเลยทุกซีท นะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะเดิมโรงงาน นะครับ มันก็จะมีที่เสียบพวกซีทอะไรนะเขาเรียก เบาะเด็กเบาะเด็กน้อยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขน นะครับ ก็แข็งแรงนะ ตัวเบาะก็ให้อารมณ์แบบ luxury มากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำก็จะเป็นแบบ เขาเรียกเป็นแบบ soft touch หรือ soft close อะไรประมาณนี้ เพราะว่าลักษณะตอนเราเปิดอ่ะ มันจะมีการแบบ ดูดดูดนิดนึงนะครับ รถสวย รถสวย ตัวเบาะก็พับง่ายนะสำหรับ Pajero นะครับ ก็สามารถพับแบบสวิงได้เลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีระบบที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกมาอีกก็คือตัว power outlet นะครับ power outlet ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับสองจุดก็มีฝาปิด ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้าง นะครับ จะอยู่ด้านราวตรงนี้นะสองฝั่งนะครับ ด้านหลังด้วย นะครับ สวยๆเลยกว้างๆเลยแอร์ก็จะเป็นแอร์อยู่ด้านข้างหมดเลยนะครับคันนี้ก็ โหครบคันนะครับ กับราคาที่ลงทุนไปนะ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ได้รถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน นะครับ มีจอมาด้วยอีก จอกลางก็มีมาให้นะครับ ใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี จากตรงนี้เลยนะครับ ตามโลโก้ต่างๆที่เขาขึ้นมานะครับ ใส่ ดี วี ดี ได้นะครับ ดูแผ่นเปิดปุ๊บปุ๊บดูจอได้เลยให้ลูกให้หลานร้องเพลงร้องเพลงอะไรได้สบาย นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้า นะครับ ด้านหน้านิดนึงนะครับ ภายในตรงห้องโดยสารตอนแรกนะครับ ที่เป็นผู้ขับขี่นะครับ ก็คันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ รถก็จะเป็นเดิมๆสวยๆภายในคันนี้สวยมากนะครับ มีระบบควบคุมต่างๆเยอะเลย นะครับ ก็ดูจากพวงมาลัยก่อนเลยนะ จะเป็นแบบ full multi function เลยนะครับ full multi function ก็คือทั้งซ้ายและขวา นะครับ มีระบบ control อะไรต่างๆ ให้ครบนะครับ มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift นะครับ ขนาดใหญ่ก็คือจับถนัดมือมากนะ ระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ แล้วพวงมาลัยก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ แต่ว่าผิวสัมผัสดีนะครับ เนี่ยเลขไมล์ก็ สองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบแปด กิโล นะครับ รถเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยนะ มีอันนี้ติดมาด้วย ก็ ระยะต่อไปก็คือ สามหมื่น กิโลนะครับ รถเพิ่งเข้าศูนย์มาล่าสุดเลย นะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางหรือว่าหน้าจอตัวเนี้ย ก็จะเป็นจอ ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ จอที่แสดงผลเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี นะครับ ใส่ได้หมดนะครับ พร้อม เอ ยู เอ็กซ์ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นออโต้ นะครับ แอร์เป็นออโต้จะเหมือนในตัวรถกระบะที่เป็น Mitsubishi ตัวท็อปอะไรต่างๆนะครับ รถค่อนข้างสวยและครบครันมาก นี่สตาร์ทเครื่องกันไปเลย นะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบนี้แสดงผล Mitsubishi แอร์เป็นออโต้นะครับ หากเราต้องการเปิดแอร์นะครับ เรากดออโต้เลยแล้วเราเซตอุณหภูมิไว้อย่างเดียว นะครับ แอร์มันก็จะทำงานตามอุณหภูมิที่เราเซตพอมันได้ที่มันก็จะตัดของมันเอง นะครับ ส่วนนี้เป็นไฟขอทางก็จะเป็นแบบปุ่มแบบว่า นิ่มๆ สวยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟแจ้งเตือนนะครับ passenger airbag อะไรต่างๆ แล้วก็ระบบด้านล่างตรงนี้ก็จะมี อันแรกก็จะเป็นที่เปิดแอร์หลังนะครับ เราสามารถสั่งเปิดได้จากตรงนี้ แต่ถ้าเราขับคนเดียวเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิด นะครับ ตรงนี้เป็นระบบ blind spot นะครับ แจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับ หรือด้านหลังนะครับ เปิดปิดได้ นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับ สามารถปรับเป็น Tiptronic บวกลบได้นะครับ เป็นปรับเป็น manual ได้จากตรงนี้เลย นะครับ ถ้าใครไม่ชอบใช้ paddle shift นะครับ ก็สามารถปรับเป็น manual โดยโยกคันเกียร์ได้เลยนะครับ ส่วนเบรกมือก็ high-end สุดๆนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ช่วงคอนโซลเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ พวกวัสดุอะไรต่างๆนะเป็นสีดำ แบบ piano black นะครับ แล้วก็ช่องเก็บน้ำก็จะมีโครเมียมมาให้อีก นะครับ สวยงามไปเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ที่เท้าแขนตรงกลางก็มีรีโมงรีโมทอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เอาไว้ control ทั้งหน้าจอแล้วก็จอข้างบน นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้นะ Mitsibushi Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ จดปี สิบเก้า นะครับ รถใช้น้อยมากนะ ไมล์ สองหมื่นสี่พัน นะครับ กับรถสภาพโครงสร้างแบบนี้นะครับ สวยๆ เดิมๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ มาห้องเครื่องกัน นะครับ ดูจากฝั่งนี้ก่อนเลยก็ได้เนาะนะครับ เพราะว่ามันจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะครับ ดูจากจุดเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็หัวน็อตตรงนี้ตัวบนตัวล่าง นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ติดรถทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับ แห้งๆเดิมๆนะครับ คานมานะครับ ช่วงรอยต่อของคานเนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับ รถไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยคันนี้สวยมาก นะครับ กับ สองจุดสี่ จี ที Premium คันนี้นะครับ สุด Luxury เลยกับรถ พี พี วี รถครอบครัวนะครับ ที่หลายบ้านต้องการนะครับ ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับคุณภาพรถแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ เครื่อง common rail นะครับ พวก catalytic ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นฝาวาล์วด้านบนนะครับ ไม่มีเปิดนะครับ รถเดิมสนิทเลย นะครับยังไงก็ต้องฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ Mitsibushi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับรถสวยคุณภาพดีนะครับ ติดต่อมาเลยที่เพชรยนต์นะครับ ใครสนใจคันนี้นะ ตอนนี้ก็มีแคมเปญพิเศษหลายๆอย่างเลยที่บริษัทยิงโปรโมชั่นออกไปนะครับ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางเพจ นะครับ หรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างได้เลยนะครับ เรามีทางแอดมินแล้วก็ทีมเซลล์คอยตอบทุกคำถาม นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ กับเจ้าตัว Mitsubishi สองจุดสี่ จี ที Premium คันนี้นะครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์สองหมื่น นะครับ ด่วนๆเลยนะ ผมบอกเลยว่า ไม่เกิน สาม วันติดจองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ วันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ กับเจ้ารถคันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ